รีวิวขาจับ dot รุ่นใหม่จาก 5KU ก็ 5KU นะครับออกสินค้าใหม่มานะครับเป็นขาจับ dot เป็น Exoskeleton นะครับสำหรับปืน high capa นะครับที่เจาะรางแล้ว ดีไซน์ของเขาก็จะออกแนวแบบล้ำๆเลยนะครับ futuristic sci-fi ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นเคสตรงนี้ที่ทำขึ้นมากัน dot นะครับก็ทำหน้าที่ปกป้อง dot ไม่ให้มันโดนกระแทกเวลาเราใช้งานนะครับเผื่อจับปืนหรือปืนไปกระแทกโดนมุมโดนขอบต่างๆกำแพงเอยอะไรเอยจังหวะสมมติเราไปแข่ง IPSC อย่างเงี้ยจังหวะเราโยกปืนวิ่งวิ่งมาแล้วไปกระแทกกับมุมต่างๆตัวเคสตรงนี้ก็จะคอยปกป้อง red dot ที่มีราคาแพงของเรานะครับให้มันไม่เกิดความเสียหายนั่นเอง ก็ นอกจากตัวขา dot แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในชุดนะครับจะมี3ชิ้นด้วยกันก็จะมี1ก็คือตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ ชิ้นที่2ก็คือจะเป็นตัว plate ตรงนี้เป็น shield ตัวเคสกัน dot นะครับแล้วก็ชิ้นที่3ก็คือจะเป็นพักนิ้ว ก็คือให้มาเป็นแพ็กเกจชุดนี้เลยคุ้มค่ามากๆเลยครับแล้วก็วัสดุของทั้ง3ชิ้นเนี่ยจะเป็นวัสดุอลูมิเนียม CNC 6061 นะครับเป็นเกรด 6060 ซีรีส์นั่นเองนะครับก็มีความแข็งแรงพอสมควร แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ ก็เราได้ทำการติดตั้ง บนปืนตัวอย่าง ตัวนี้ นะครับมาให้ดู ตัวนี้จะเป็นชุดทั้งสไลด์แล้วก็ด้ามนะครับของ 5KU ทั้งตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น EX01 EX01 ใช่ครับก็จะออกแนวกันดั้มกันดั้มหน่อยดูเป็นแบบไซไฟ ออกแนวปืนอวกาศหน่อยนะครับ แล้วก็ dot เนี่ยที่เราติดตั้งมาเนี่ยจะเป็นตัว Swamp Deer ตัว Pattern RMR นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Footprint RMR เลย ซึ่งตัว ขาจับ dot ตัวนี้สามารถใช้กับ dot โอ้น่าจะได้เกือบทั้งหมดเลยมั้งครับในตลาด ที่เป็น footprint หลักๆก็น่าจะเป็น4อย่างก็จะมี Docter นะครับมี RMR Trijicon แล้วก็มี RMS แล้วก็อีกอันนึงผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าคิดว่าน่าจะครอบคลุม dot ทั้งหมดในตลาดแล้วก็ว่าได้นะครับที่เป็น footprint หลักๆที่เขาใช้กันเนาะ dot ปืนจริงนะครับแล้วก็สีทั้งหมดนะครับก็จะมีตอนนี้เขาทำออกมาทั้งหมด7สีนะครับมีดำมีแดงมีสีน้ำเงินสีเขียวสีทองสีม่วงแล้วก็สีเงินนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวขาจับ dot ตัวนี้เวลาใส่ประกอบขึ้นมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงก็ถือว่าเท่ทีเดียวเลยครับค่อนข้างล้ำแล้วก็สามารถ custom สีได้ตามความต้องการของเราเนอะสีปืนลูกค้าสมมติมีธีมที่จะ custom ขึ้นมาก็สามารถเลือกสีตรงนี้ไป mix and match ให้เข้ากับปืนของลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็ในชุดนะครับเขาจะให้น็อตเป็น M3 นะครับตัว3มิลนะครับมาทั้งหมด3ประเภทก็คือจะเป็นตัวที่สำหรับไว้ยึด ตัว เคสด้านบนกับขา dot นะครับจะมีทั้งหมด 4 ตัวเป็นตัวสั้นสุด แล้วก็ตัวไซส์ตัวกลางจะเป็นตัวที่สำหรับยึดขาจับ dot นะครับทั้งหมด 5 ตัว เป็น M3 ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง 3 แบบเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวที่เอาไปยึดตัวพักนิ้ว ที่อยู่ด้านนอกสุดก็จะมีความยาวมากที่สุดนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคาเซตนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย 3 ชิ้นเนี่ยราคาไม่ถึง 1 ใบเทานะครับ เฉพาะพักนิ้ว กับขา dot เนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยอย่างเช่น l e v a n c h i s หรือว่า Airsoft Masterpiece เนี่ยเฉพาะขาจับ dot เนี่ยพันปลายๆจนหรือทะลุ 2,000 ก็มีนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วก็พักนิ้วเนี่ยพักนิ้วก็1,200 1,300นะครับแล้วแต่รุ่นเหมือนกัน แล้วก็ 5KU เขาก็ทำ เซตตัวนี้ออกมาได้คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ